เฮลโล สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเปิดหน้าจอ แปด ตัวครับ มาเปิดหาซุนเกี๋ยนกันครับ ดู drop rate ของซุนเกี๋ยนตัวนี้กันครับ ไอ ดี ที่หนึ่งครับ มาลุ้น ผ่านไปครับ ไม่ได้เลย มาดู ไอ ดี ที่สองกันครับ ว้าวว้าวว้าว มาแล้ว มาต่อ ไอ ดี ที่สามเลยครับ ไอ ดี ที่สามก็ยังไม่ได้นะครับ ต่อครับ ไอ ดี ที่สี่ครับ ลองมาเปิดทีละอันกันดูครับ ว่าจะได้ไหม ว้าว ก็ยังได้อยู่นะครับ ตัวเดียวเนี่ย อ้อ ทีละอันครับ พูดผิด ไอ ดี ที่ห้าเลยครับ เปิดทีละอันเหมือนเดิม แปวไม่ได้ครับ มาดูเพื่อนคนที่หกกันครับ ว้าว มาเหมือนกันครับ เปิดทีละสิบ มาดู ไอ ดี ที่เจ็ดกันครับ โอมาเหมือนกันครับทีละสิบ ไปดูกัน ไอ ดี สุดท้ายเลยครับ ไอ ดี ที่แปด ว้าว ไอ ดี ที่แปดก็มาครับ สรุปเปิด ยี่สิบ อันได้มาหนึ่งตัวครับ แล้วก็จาก แปด ไอ ดี ได้มาห้า ไอ ดี นะครับ ซุนเกี๋ยน ทักษะ สิบสี่ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ของจกทั้งหมดนะครับ เป็นของเพื่อนทั้งหมดเลย ฝากมาครับ นี่ขอคืนนะครับ ทั้งหมดเลย เหนื่อยมาก ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ